ตอนที่ ห้าร้อยสิบสี่ ชื่อตอนว่าการต่อสู้อย่างชุลมุน ในตอนนี้ผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน คนในชุดคลุมสีเขียวเข้มกำลังต่อสู้กับคนที่ได้รับชิปพรสวรรค์จากหลินเฟิง ทั้งสองด้านมีพลังที่ก้ำกึ่งและแยกกันไม่ออก หลินเฟิงได้พูดกับชายเสื้อคลุมสีเขียวว่า เรียกคนของเจ้ากลับมาทั้งหมด ได้ ชายชุดคลุมสีเขียวรับคำและเรียกคนของเขากลับมาทันที รวมถึงกองทัพทหารที่น่าสังเวชที่เหลืออยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้ซิลซานไห่จึงร้องออกไปอย่างเร่งรีบ ไล่ตามไปอย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ รถม้าห้าธาตุโจมตีอย่างสุดกำลัง หลินเฟิงได้พูดออกไป รับทราบ ผู้คนทั้งสองร้อยต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน ด้วยเสียงที่ดังอึกทึกก้องฟ้า ในช่วงเวลาต่อมา บอลไฟ บอลน้ำแข็ง บอลน้ำ และก็อื่นๆอีกจำนวนนับไม่ถ้วน ล้วนแต่ถูกยิงและลอยออกไป ทหารทั้งหมดที่ไล่ตามมา ถูกโจมตีอย่างไม่ได้ตั้งตัว และได้รับบาดเจ็บกันอย่างหนัก หลังจากนั้นไม่นาน ผู้คนเกือบหนึ่งในสามของจำนวน สามแสน คนที่ได้รับบาดเจ็บจากรถม้าห้าธาตุในที่เกิดเหตุ และเกือบสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ ชายชราที่ลอยอยู่เหนือทะเลสู่จาน นั่นคือซูหลัว ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตแห่งภาคใต้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ต่างก็รีบถอนกำลังทหารทั้งหมดให้เกิดพื้นที่ว่างเปล่า เพราะหากว่าตามต่อไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า พวกเขาจะถูกฆ่าและได้รับบาดเจ็บ ในเวลานี้ซูหลัวหรือมหาปุโรหิตได้ทำการควบคุมทหารและถอยกลับไปราวกับเป็นหุ่นเชิด ทหารมากกว่าหนึ่งแสนนายไม่ได้ตกตายในทันที แต่สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ ไม่รู้ว่ามหาปุโรหิตได้ไล่เวทแบบไหน คนที่ยังไม่ตายไม่ว่าจะบาดเจ็บสักกี่ครั้ง ก็ยังลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และเดินกระเพกออกไปเป็นแถวด้านหน้า สองแสนคนที่เพิ่งถอยตามหนึ่งแสนคนมานั้นทำให้ลั่วฉวนและคนอื่นๆต้องตกใจ เมื่อเห็นเช่นนี้ ฉินเฟยหูและหลี่เทียนเฉิงก็พลันตกตะลึงและกล่าวว่า นี่เป็นคาถาชนิดหนึ่งที่ว่ากันว่าพวกเรานั้นเคยอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลานานแล้ว บริเวณทางภาคใต้นี้เก่งในเรื่องเวทมนต์หรือคาถาอื่นๆที่แปลกประหลาด ข้าไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริง คาถางั้นหรือ หลินเฟิงและลั่วฉวนต่างก็ตกตะลึง ในเวลานี้มหาปุโรหิตได้มองลงไปที่ซิวซานไห่และซูเซียวหยูพร้อมกับกล่าวว่า เจ้าจงสั่งผู้อาวุโสขัดขวางลูกบอลประหลาดเหล่านั้น ข้าจะควบคุมทหารเหล่านี้ให้เอาชนะศัตรูได้ในบัดดล ได้ซิวซานไห่ได้ตอบกลับไป และซูเซียวหยูก็พยักหน้าเช่นเดียวกัน จากนั้นซิวซานไห่ก็พาออกไปสิบกว่าคน ทุกคนล้วนแต่เป็นนายพลที่มีระดับขั้นพลังอยู่เหนือกว่าระดับ เอส แต่ละคนล้วนแต่มีชิประดับ เอ ซึ่งทั้งหมดถูกมอบให้โดยหลินเฟิง เมื่อพวกเขาเปิดใช้ชิปพรสวรรค์นั้น พวกเขาก็จะมาถึงระดับ เอส เอส ขึ้นไป ซึ่งถือว่ามันน่าสะพรึงเป็นอย่างมาก ฉันเห็นคนกลุ่มหนึ่งรีบพุ่งหนีลูกบอลไฟ ลูกบอลน้ำแข็ง และก็อื่นๆ พวกเขาทำลายพวกมันทีละอัน หยุดพวกมันไว้ ลั่วฉวนได้กล่าว จากนั้นก็มีผู้แข็งแกร่งจำนวนมาก บินออกมาจากที่นี่ และจากนั้นก็มีหลายสิบคนต่อสู้กันกลางอากาศ และลั่วฉวนก็รีบพุ่งออกไป ผู้คนเหล่านั้นพลันหยุดชะงัก ทันใดนั้นก็ไม่สามารถหยุดการโจมตีของรถม้าห้าธาตุได้ และทหารที่อยู่ด้านล่างก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก มหาปุโรหิตผู้ควบคุมทหารบนท้องฟ้าเมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบพุ่งเข้าไป และในตอนนี้หลินเฟิงก็กำหมัดแน่นและพุ่งเข้าไปเช่นเดียวกัน เป็นเพราะชายชราผู้นี้ที่ดึงตัวของเขาเข้ามายังพื้นที่รองแห่งนี้ และหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือให้ทำสงครามในพื้นที่แห่งนี้ ขณะที่หลินเฟิงกำลังโจมตีไปยังมหาปุโรหิต ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาหยุดอยู่ข้างหลินเฟิง นั่นคือซูเสี่ยวหยู หลินเฟิงไม่ได้เจอกันนาน เจ้าเปลี่ยนไปนะ ซูเสี่ยวหยูมองออกไปด้วยท่าทางประหลาดใจของหลินเฟิง และพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม หลินเฟิงเหลือบมองไปยังเธอและกล่าวว่า ไม่ใช่เพราะเจ้า ซูเสี่ยวหยูพลันระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ขำอะไร หลินเฟิงได้ถามออกไป เธอกล่าวว่า หลินเฟิง อันที่จริง เราก็ยังต้องการปฏิบัติต่อเจ้าด้วยความจริงใจเช่นกัน แต่ตอนนี้เรื่องราวมันก็จบไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงได้ต่อต้านกันอีกล่ะ เรารู้ดีว่าเจ้าต้องการจะกลับไป แต่ตราบใดที่เจ้าช่วยพวกเรารวบรวมวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ชิ้นได้ เราก็จะได้กลายเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้ และจะปล่อยให้เจ้ากลับไปอยู่แล้ว เราต่างก็ชนะทั้งคู่ และได้รับประโยชน์ซึ่งกันและกัน เราจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกหรือ ซูเสี่ยวหยูได้กล่าว หากเจ้ากล่าวแบบนั้นตั้งแต่แรก ข้าอาจจะสัญญากับเจ้า และเป็นพันธมิตรกับเจ้าตลอดไป แต่ทว่าเจ้ากลับหลอกใช้ข้าและฆ่าพี่น้องของข้า หลินเฟิงได้กล่าวออกไปอย่างเย็นชา หากพวกเขาบอกกับหลินเฟิงตั้งแต่แรกว่าพวกเขาต้องการรวบรวมวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และต้องการเป็นเจ้าของพื้นที่รองนี้ และช่วยเขาออกไป หลินเฟิงจะตกลงโดยไม่พูดอะไรสักคำ แต่พวกเขาไม่เพียงไม่ทำ แต่ยังสังหารนายพลที่ติดตามเข้ามาด้วย หลินเฟิงจะยังคงเชื่อพวกเขาได้อย่างไร คนเหล่านั้นเป็นแค่คนรับใช้ และก็เป็นเครื่องมือในการทำสงคราม ทำไมต้องแคร์ขนาดนั้นด้วย ซูเสี่ยวหยูได้กล่าวออกไป เมื่อได้ยินเช่นนั้น หัวใจของหลินเฟิงก็พลันเดือดดาล เขาพลันพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดไปมากกว่านี้ มาสู้กัน กรงเล็บของหลินเฟิงได้โจมตีเบงซูเสี่ยวหยู ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ก็คว้าได้แต่เงา ซูเสี่ยวหยูค่อยๆหันกลับไป เพื่อจะซ่อนตัวตามทางผ่าน จากนั้นก็พลันเหยียดมือออกมา เพื่อดึงเสื้อผ้าของเธอออก จากนั้นรูปโฉมใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าของหลินเฟิง นั่นเป็นหญิงสาวผู้น่าหลงไหล โดยมีเสื้อผ้าน้อยชิ้นบนร่างกายของเธอ ซึ่งเป็นเพียงแค่วัตถุพิเศษเท่านั้น และทันใดนั้น เธอก็ได้ปลดปล่อยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งออกมา ซึ่งมันอยู่ในระดับ เอส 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 ขั้นปลาย สิ่งนี้ทำให้หลินเฟิงตกตะลึงเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าเด็กสาวตัวเล็กๆที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์ที่เขาเคยเห็นเมื่อก่อน ตอนที่เขามาถึงพื้นที่รองแห่งนี้ในตอนแรกจะเป็นคนเช่นนี้ สิ่งนี้ก็ยังทำให้หลินเฟิงเข้าใจถึงปัญหานี้เช่นเดียวกันว่าทำไมสามชนเผ่าจึงได้รวมกำลังกันเพื่อปิดล้อมเผ่าทางใต้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาถูกสาปแช่งจริงๆ แต่ในเวลานั้น หลินเฟิงกำลังถูกมหาปุโรหิตและพวกของเขาหลอกใช้ จากนั้นหลินเฟิงและซูเสี่ยวหยูต่างก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และพวกเขาก็แยกกันไม่ออก อย่างไรก็ตาม การฝึกฝนของหลินเฟิงนั้นสูงกว่าเธอ และหลินเฟิงที่กำลังโกรธจัดนั้น ก็โจมตีไปยังซูเสี่ยวหยูด้วยความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ในอีกด้านหนึ่ง ผู้คนจากทั้งสองฝ่ายก็กำลังต่อสู้กัน มหาปุโรหิตและชายชุดคลุมสีเขียว ลั่วฉวนก็กำลังต่อสู้กันอยู่ จากการฝึกฝนคราวล่าสุดของมหาปุโรหิตนั้น เขาแข็งแกร่งกว่าลั่วฉวนมาก ลั่วฉวนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่มือของเขา และในไม่ช้า เขาก็ถูกตบด้วยฝ่ามือ และเลือดก็ถูกพ่นออกมาจากในอากาศ ในขณะที่กำลังไล่ตามไปอีกครั้ง เสียงกรีดร้องก็พลันดังขึ้นในจิตใจของเขา นั่นคือสู้เซียวหยู สู้เซียวหยูโดนหลินเฟิงโจมตีด้วยกรงเล็บมังกรที่ตะปบเข้าไปที่หน้าอกของเธอ จนมีเลือดไหลออกมาราวกับละอองฝน ในตอนนี้หลินเฟิงมีเพียงแค่ต้องการจะฆ่าด้วยดวงตาที่แดงก่ำเท่านั้น สู้เสี่ยวหยูที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ดูเหมือนว่าจะยังไม่เพียงพอ จากนั้นได้ไล่ตามออกไปเพื่อจะฆ่าเธอ ดังนั้นมหาปุโรหิตจึงล้มเลิกการโจมตีไปยังลั่วฉวน และรีบไปหาหลินเฟิง ฝ่ามือที่ดูเก่าแก่และเหี่ยวเฉา ได้ปะทะเข้ากับหลินเฟิง ราวกับถูกฟ้าผ่า หลินเฟิงได้กระเด็นถอยหลังออกไปหลายสิบเมตร และกระแทกลงไปกับพื้น จนเกิดเป็นร่องลึกขนาดใหญ่ มือขวาของเขาเกิดอาการชาและสั่น และเลือดยังหยดออกมาจากด้านหลังแขนเสื้อของหลินเฟิง และตอนนี้หลินเฟิงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส